จะเป็นยังไงรสมันสุกดูหน้าตา หน้าตาเขาก็จะเป็นอันนี้เราจะมาทำขนมตาล
Wow.
ขั้นตอนแรกก็ต้องยีตาลปอกตาลออก ปอกลูกตาลออก แกะหัวมันออกก่อนเนี่ย มันจะเน่าแล้วมั้งนี่ ปอกเปลือกออก นี่วิธีทำ นี่นะเนี่ย ปอกเปลือกดำๆมันออก อ้าว ตาลลูกนี้มันแข็ง นี่เราจะเริ่มปอกแล้วนะ ทำไมลูกตาลพวกนี้มันปอกยาก ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่เนี่ย ไม่เอาออกหมดมันก็ขม ทำให้ ขนมไม่อร่อยมันขม ขมเปลือกตาล นี่ เนื้อมันจะเป็นแบบนี้นี่ เราก็จะฟักไส้มันออก มันขม ลงไปในน้ำแล้วก็ล้าง ต้องทำให้หมดก่อนถึงจะยีได้ เสียเวลา เราก็จะเริ่มมายีลูกตาล เอาเนื้อเนื้อมันเนี่ย ก็จะได้เนื้อมันนะ ก็จะได้กินน่ะทำบาก ได้เนื้อมันเห็นไหมเนี่ย เขาทำขายอ่ะมันลำบาก แต่ว่าเขาขายแพง ใช้ช้อน ยียีออก เนื้อมัน เสร็จแล้วเราก็จะเอาแต่เนื้อเนื้อมันเรากองเอา กองเอาเนื้อตาล ทีละหน่อย จะได้เนื้อตาลแล้วทีเนี้ย อืมอืม กองเอาเนื้อตาล แล้วเราก็จะเทใส่ผ้า ถุงผ้าเนี่ย ตักใส่ ถุงผ้า อืม นี่ มันก็จะไหลออกเห็นไหม ยังไม่เสร็จเดี๋ยว แล้วน้ำมันก็จะไหลออกจากผ้าเนี่ยเห็นไหมอ่า มันจะไหลออก หาที่ตาก อ่าอยู่แล้ว ก็จะไหลออกไปเรื่อยๆทำ ก็เอาไปแล้วเนี่ย
กูผิดอะไรเนี่ย
อ้าวนี่จะทำข้าวต้มลูกตาลเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
ข้าวต้มลูกตาลหน่อย
เป็นข้าวต้มลูกตาลแล้ว ข้าวเหนียวแช่น้ำ จะไปให้เนี่ย ใส่ข้าวเหนียวเราใส่ข้าวเหนียวดำด้วยข้าวกำ พรุ่งนี้วันพระทำไปวัดพอดี อ่าเราก็จะมาใส่ในนี้กับลูกตาล ใส่เกลือนิดนึงอ่านี่เราก็จะมาใส่มะพร้าว มะพร้าวขูด ใส่มะพร้าวขูดแล้วก็จะใส่น้ำตาล เพิ่มความหวาน พอหวานมาก คลุกให้เข้ากัน ให้เข้ากันมะพร้าวกับข้าวกับลูกตาล ให้มันเข้ากันก่อนแล้วก็จะไปห่อ เออไปต่อ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลกับ เข้ากันก่อนเดี๋ยวค่อยห่อรออีกห้านาที แล้ว เริ่มวิธีห่อ ห่อแบบนี้ แล้วเราก็จะมาใส่ หวด แล้วก็นำไปนึ่งแล้ว รอมันสุกก่อนแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงค่อยดูตอนต่อไปไฟนึ่งแล้ว นี่ แบบ คอยดูตอนต่อไปนี่ ปิดไฟ อืมเดี๋ยวดูที่หน้าตามจะเป็นยังไงรอมันสุกก่อน แล้วอ่าดูหน้าตา หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้อุ้ยร้อน นี่น่ากินมากเลยเห็นไหม นี่ สุกแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ข้าวต้มลูกตาล คลิปนี้ก็ทำกินนะคะยายด้วยนะคะ อ้าวขนมโบราณ